จองหุ้น OR ไปแล้วแต่หุ้นไม่เข้าพอร์ตไม่สามารถซื้อขายหุ้นได้ทำยังไงดี จากกระแสการจองหุ้น OR ของบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ซึ่งมีจำนวนรายการที่จองซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายหุ้น สาม ธนาคาร มีทั้งช่องทางการซื้อที่สาขาและช่องทางออนไลน์ รวมกว่า ห้าแสนสามหมื่น รายการ นับว่าเป็นการทำรายการจองซื้อหุ้นที่สูงที่สุด โดยสรุปราคาที่ สิบแปด บาทต่อหุ้น นับเป็นหุ้น ไอ พี โอ ที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับต้นๆของตลาดหุ้นไทย ทั้งนี้การจัดสรรหุ้นสำหรับผู้จองซื้อหุ้นรายย่อยนั้น จะดำเนินการโดยใช้วิธี Small Lot First ซึ่งเป็นวิธีจัดสรรหุ้นให้แก่นักลงทุนทุกคนที่ต้องการอย่างทั่วถึงที่สุด โดยในรอบแรกจัดสรรที่กำหนดจองซื้อหุ้นขั้นต่ำ ซึ่งทุกคนจะได้หุ้นตามจำนวนขั้นต่ำ สามร้อย หุ้น และในรอบถัดๆไปผู้จองซื้อทุกคนได้รับการจัดสรรเพิ่มครั้งละ หนึ่งร้อย หุ้น จนหุ้นทั้งหมดผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัท เซ็ทเทรด ดอท คอม จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่มีความโปร่งใสน่าเชื่อถือและสามารถตรวจสอบได้ โดยผู้ที่จองซื้อหุ้น OR ไว้จะสามารถตรวจสอบผลการจัดสรรหุ้น OR ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไป และปัญหาที่นักลงทุนเจอหลังจากจองหุ้น OR ก็คือ หนึ่ง ตรวจสอบผลการจัดสรรหุ้น OR ได้ที่ไหน เมื่อไหร่ สำหรับนักลงทุนรายย่อยนะคะ ตรวจสอบผลได้ตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืน หนึ่ง นาทีเป็นต้นไปนะคะ ที่เว็บไซต์ settrade dot com slash or เดี๋ยวดวงจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะคะ โดยคุณสามารถเลือกค้นหาจากเลขที่ใบจองหรือเลขที่บัตรประชาชนก็ได้นะคะ สามารถค้นหาได้เลย ในส่วนของผู้ถือหุ้นปตท.นะคะ ที่ได้รับสิทธิและทำการจองซื้อสามารถตรวจสอบผลได้ตั้งแต่วันนี้ที่เว็บไซต์ธนาคารกสิกรไทย เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปค่ะ โดยในเว็บไซต์ก็จะมีทั้งตรวจสอบสถานะจองซื้อ แล้วก็ตรวจสอบผลการจัดสรรหุ้นด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้ทั้งสองอย่างเลย การตรวจสอบสถานะจองซื้อนะคะ สามารถค้นหาจากหมายเลขบัตรประชาชนได้เลย กรอกเลขบัตรประชาชนเข้าไปนะคะ และทำการตรวจสอบค่ะและในเมนูตรวจสอบผลการจัดสรร ก็สามารถตรวจสอบได้ทั้งผู้ถือหุ้นปตท.ที่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรหุ้น แล้วก็นักลงทุนทั่วไปค่ะ และข้อที่สอง หากไม่ได้รับหุ้น หรือได้รับไม่ครบตามจำนวนที่จอง จะได้รับเงินคืนอย่างไร ในส่วนนี้นะคะ คุณจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารตามช่องทางที่ระบุตอนจองนะคะ โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีภายในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ หรือจ่ายเป็นเช็คส่งออกภายในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ และข้อที่สาม หากข้อมูลในการจองซื้อไม่ถูกต้อง ทำอย่างไร อย่างเช่น ชื่อบัญชี เลขที่บัญชีไม่ถูกต้อง หรือชื่อผู้จองซื้อไม่ตรงกับชื่อบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ ในส่วนนี้นะคะ คุณสามารถติดต่อบริษัทหลักทรัพย์ เพื่อตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลได้นะคะ ก็คือติดต่อโบรกเกอร์ที่คุณใช้บริการอยู่นั่นเอง และข้อที่สี่ เมื่อได้จองหุ้น OR ไปแล้ว จะได้รับหุ้นเมื่อไหร่ การรับหุ้นจะมีทั้งหมด สาม ช่องทางนะคะ โดยช่องทางแรกก็คือเข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ หรือพอร์ตที่คุณเปิดไว้นั่นเอง คุณจะได้รับหุ้นเข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ภายใน หนึ่ง วันทำการก่อนวันเริ่มซื้อขายถ้าคุณมีพอร์ตอยู่แล้ว และช่องทางที่ สอง การโอนหุ้นเข้าบัญชี หกร้อย Issuer Account ฝากหุ้นไว้กับ ที เอส ดี คุณจะได้รับเอกสารการฝากหุ้นเข้าบัญชีที่จะส่งออกไปรษณีย์ภายใน สาม วันทำการ จากวันเริ่มซื้อขายหุ้น แต่ถ้าเป็นใบหุ้น คุณจะได้รับใบหุ้นที่จะส่งออกไปรษณีย์ภายใน สิบห้า วันทำการ จากวันจองซื้อวันสุดท้าย และข้อที่ ห้า ขายหุ้นจอง OR ในตลาดหลักทรัพย์ได้เมื่อไหร่ และต้องทำยังไง ในส่วนนี้นะคะ ถ้าหุ้นเข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์สำหรับคนที่มีพอร์ตแล้ว ก็สามารถซื้อขายหุ้นได้ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำการซื้อขายเลยค่ะ แต่ถ้าหุ้นเข้าบัญชี หกร้อย Issuer Account หรือได้รับเป็นใบหุ้น ต้องทำการโอนหุ้นเข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ ถึงจะสามารถซื้อขายหุ้นได้ วิธีการนำหุ้นจากบัญชี หกร้อย ซึ่งฝากไว้กับศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ ที เอส ดี เข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ ขั้นตอนแรกนะคะ ทำการดาวน์โหลดแบบคำขอโอน รับโอนหุ้นหลักทรัพย์ ที เอส ดี เดี๋ยวดวงจะแปะลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ พอโหลดมาแล้วนะคะ ก็กรอกรายละเอียดและก็ลงนามในช่องซ้ายมือนะคะ โดยเซ็นด้วยลายมือชื่อของคุณ แบบเดียวกับบัตรตัวอย่างลายมือชื่อที่เคยให้ไว้กับโบรกเกอร์ตอนเปิดพอร์ต ใส่ชื่อหลักทรัพย์เข้าไปนะคะ แล้วก็ชื่อบัญชีลูกค้า แล้วก็เลขที่บัญชี โดยระบุเลขที่บัญชีหลักทรัพย์ให้ครบทั้ง เจ็ด หลัก หลังจากนั้นก็เซ็นชื่อของคุณเข้าไปด้านล่างเลยค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เตรียมสำเนาบัตรประชาชนผู้ถือหลักทรัพย์ หนึ่ง ชุด เซ็นรับรองสำเนาถูกต้อง ระบุเพื่อใช้ในการโอนหุ้น และในกรณีเจ้าของใบหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงชื่อและนามสกุล ต้องทำการดาวน์โหลดแบบคำขอแก้ไขข้อมูลผู้ถือหลักทรัพย์ เดี๋ยวดวงจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปให้นะคะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลแล้วก็ลงชื่อให้เรียบร้อย เมื่อเตรียมเอกสารครบแล้ว ส่งแบบคำขอ เบิก โอนหลักทรัพย์ พร้อมด้วยเอกสารที่เกี่ยวข้อง ไปที่ผู้แนะนำการลงทุนของท่านได้เลยค่ะ หรือส่งไปที่โบรกเกอร์ที่คุณใช้บริการอยู่นั่นเอง หลังจากทางบริษัทได้รับเอกสารครบถ้วน พร้อมที่จะดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล จากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการนำหุ้นเข้าบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของลูกค้าค่ะ โดยจะใช้เวลาดำเนินการประมาณ หนึ่งถึงสอง วันทำการนะคะ หรือสามารถสอบถามเพิ่มเติมกับโบรกเกอร์ที่คุณใช้บริการอยู่ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะคะ ก็คือคุณสามารถเข้าไปตรวจสอบใน ที เอส ดี ตามลิงก์ที่ดวงแปะไว้ให้นะคะ แล้วก็ดูว่าตัวเองอ่ะโอนหุ้นเข้าบัญชีอะไร เป็นบัญชี ที เอส ดี หกร้อย หรือได้มาเป็นใบหุ้น หลังจากนั้นก็ทำการโอนหุ้นตามขั้นตอนที่ดวงแนะนำได้เลยนะคะ และดวงหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนที่จองหุ้น OR ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ดวงต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ